สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของการหาต้นแบบของความสำเร็จนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในเรื่องของคนธรรมดานี่นะครับ เริ่มต้นจากศูนย์สู่การเป็น Influencer หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับในระดับหนึ่งเริ่มต้นจากการที่มีคนติดตามหลักหมื่นนะครับหลักแสนนะครับ ผมทำยังไงนะครับ ผมก็จะบอกขั้นตอนนะครับ ใครที่ยังไม่ดูวิดีโอตั้งแต่ต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ด้านบนนะครับ ผมก็ได้พูดถึงเรื่องของความกลัวนะครับ แล้วก็เริ่มต้นจากไม่มีทุนทำยังไงนะครับ ส่วนวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องการหาต้นแบบของความสำเร็จนะครับ คือตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับ เราไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลยนะครับ เรา blank เรานึกไม่ออกว่าเออมันจะทำยังไงอะไรยังไงนี่นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้เรานะครับไปดูว่าทุกวันนี้เนี่ยเราชื่นชอบใครนะครับ เราติดตามใครใน YouTube เราดูใครใน TikTok เป็นพิเศษนะครับ เราชอบใครในโลกออนไลน์ ให้เราอ่ะดูเริ่มต้นจากคนคนนั้นนะครับ ที่สำคัญก็คือคนคนนั้นเนี่ยนะครับเขาช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เรานะครับ จนเราแอบคิดนะครับว่าเออเราอยากจะเป็นเหมือนเขาจังเลย ก็ถ้าเจอแบบนี้เนี่ยนะครับก็ใช่ละนะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันมีขั้นตอนยังไง ก็เอามาแชร์จากประสบการณ์ตรงเลยนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็เริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนนะครับให้มามีคนติดตามระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่ามาไกลเกินที่คิดไว้ตั้งแต่แรกมากนะครับ เลยจะเอามาแชร์กันนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับใครที่อยากจะสร้างตัวตนนะครับบนโลกออนไลน์นะครับโอเคครับ ก็เมื่อเราเจอแล้วว่าเราชื่นชอบใครเป็นพิเศษนะครับ ใครที่เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้เรานะครับ ย้ำนะครับว่าใครที่สร้างแรงบันดาลใจให้เรานะครับ เราอยากจะเป็นเหมือนเขาเลยครับ ซึ่งเราก็ต้องศรัทธาคนคนนั้นจริงๆนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเกลียดมันนะครับ ไม่ชอบขี้หน้ามันเลย แต่ยังต้องดูมัน เพราะว่ามันชอบหาความรู้ใหม่ๆมาให้ แบบนี้เนี่ยเสียสุขภาพจิตนะครับ ถ้าเราอ่ะมัวแต่คิดว่าเราเกลียดมัน เราเครียดแค้นมันนะครับ เราจะกลายเป็นคนแบบนั้นครับ ให้เรานะครับติดตามนะครับ ดูคนที่เขาเนี่ยนะครับทำให้ชีวิตของเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะเกิดการซึมซับนะครับ เราอยู่ใกล้ใครนะครับ เราก็จะมีพฤติกรรมที่คล้ายๆกับคนคนนั้นนะครับ เรานะครับชื่นชอบใคร เราเสพคอนเทนต์ของเขานะครับ ความคิดนะครับ จริตนะครับ การกระทำนะครับ มันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ มันจะโน้มเอียงไปทางเหมือนเขาอะครับ เพราะว่าเขาได้สร้างการเปลี่ยนแปลงมาให้เราแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าดีจังเลยคนนี้นะครับ ซึ่งนะครับคนที่เราชอบเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีคนเดียวนะครับ มีหลายคนก็ได้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนไปตามช่วงเวลานะครับ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็มีไอดอลที่ชื่นชอบนะครับ ในอดีตหลายคนนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาเนี่ยผมก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน คนที่ผมจะเอามาแนะนำนะครับที่ผมเป็นไอดอลของผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับหลักการก็คือนะครับในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราไม่มีไอเดียไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลยนะครับเราจะต้องดูไอดอลของเราก่อนครับคนที่เราศรัทธาครับเราดูเขาก่อนนะครับเขาทำคอนเทนต์อย่างไรนะครับเขามีการหารายได้อย่างไรนำสิ่งที่เขาทำแล้ว work นะครับเอามาเป็นแรงบันดาลใจนะครับแล้วเอามาประยุกต์นะครับให้เข้ากับตัวตนของเรานะครับอย่าเพิ่งไปคิดว่าโอ้เขาเป็นไอดอลของเรานะครับเราคงทำเหมือนเขาไม่ได้หรอกอันนี้เนี่ยเป็นความคิดที่ผิดนะครับให้เอานะครับเขาเนี่ยนะครับเป็นหลักไมล์นะครับว่าเราจะต้องเป็นเหมือนเขานะครับดีที่สุดเลยก็คือเราจะก้าวข้ามเขาได้ยังไงนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือวิธีคิดของผมนะครับอย่างผมเนี่ยนะครับผมคิดว่าผมจะต้องทำให้ดีกว่าคนที่เป็นไอดอลผมให้ได้นะครับผมก็จะเดินตามรอยเขาแต่ว่าผมจะต้องสร้างนะครับเอกลักษณ์ของผมขึ้นมานะครับไปดูกันเลยนะครับว่าไอดอลของผมที่เป็นแรงบันดาลใจของผมเนี่ยนะครับเป็นใครจริงๆมีหลายคนนะครับแต่ว่าเอามาให้ดูหนึ่งคนนะครับซึ่งก็คือนี่เองนะครับคุณวรัตภพวรัตนามวงศ์นะครับตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะย้ายไปอยู่ลี่เจียงแล้วนะครับอยู่เชียงใหม่ลี่เจียงเนี่ยนะครับซึ่งนะครับวิดีโอที่ผมได้รับแรงบันดาลใจจากเขาเนี่ยก็คือนะครับหาเงินวันละนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมพิมพ์หาเงินนะครับนี่นะครับผมเอาไอเดียมาจากเขาเลยครับเนี่ยวันละ สามพัน หนึ่งพัน ห้าพัน ห้าร้อยสาม นะ เห็นไหมครับ ผมก็เอามาจากเขาเนี่ยแหละครับไม่ต้องไปหาคนอื่นเลยครับนี่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูช่องเขาแล้วนะครับเพราะว่าผมมีแนวทางเป็นตัวของผมเองแล้วนะครับผมไม่ได้หมายความว่าผมดีกว่าเขาแล้วนะครับหมายถึงว่าไปชอบคนอื่นละนะครับแต่ว่าตอนเริ่มต้นยูทำ YouTube หรือว่าเริ่มต้นสร้างตัวตนเนี่ยผมก็ได้ไอเดียจากเขาเยอะมากนะครับผมก็ดูนะครับว่าเขาทำยังไงเหรอนะครับอ่าทำยังไงเหรอตั้งชื่อช่องก็ตั้งชื่อแบรนด์ยังไงนะให้คนจดจำรูปโลโก้นะครับนี่แล้วก็มี lead magnet นะครับเขาทำยังไงเหรอนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยคลิปที่ผมได้แรงบันดาลใจเนี่ยมีเงิน หนึ่งพัน ลงทุนอะไรดีเนี่ยนะครับผมเอามาทำบ้างนะครับเนี่ยมันคือการวิเคราะห์คู่แข่งวิเคราะห์คนที่เราชอบนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเราจะดูสิ่งที่เขาทำแล้วมัน work นั่นเองนะครับอ่าแล้วเราก็มาทำนะครับซึ่งผมก็ดูแล้วนะครับว่าโอเคเขาทำอะไรบ้างนะครับเขาตั้งชื่อวิดีโอยังไงนะครับเขาทำอะไรบ้างทำปกยังไงนะครับแล้วเขามีการทำหารายได้ยังไงบ้างนะครับซึ่งของคุณมัทภพเนี่ยเขาก็มีโมเดลในการทำสร้างรายได้ในหลายอย่างมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์นะครับสินค้าของเขาเองก็มีแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับเขาก็จะมีหนังสือนะครับซึ่งเป็น lead magnet นะครับซึ่งการรับหนังสือฟรีเนี่ยแล้วก็เสียแค่ค่าส่งเนี่ยนะครับก็เป็นโมเดลจากต่างประเทศนะครับเพราะว่าถ้าเราอ่านหนังสือเขาจบปุ๊บเนี่ยมันจะมี upsell ซึ่งอยู่ในนั้นเนี่ยผมไม่ได้เอาหนังสือมาอ่านนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ตามเขาละนะครับผมก็ตามเขาช่วงแรกๆนะครับเพราะว่าคอนเทนต์เขาดีนะฟังแล้วสบายใจดีนะครับแต่นะครับสิ่งที่ทำให้ผมย้ายไปชอบคนอื่นแทนเนี่ยเพราะว่าคอนเทนต์เขาค่อนข้างจะเยอะมากนะครับผมคิดว่ามันขาดการโฟกัสนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของชีวิตส่วนตัวมีมันมี vlog ด้วยนะครับมันมีเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างมากจนเกินไปจนผมไม่ตามละเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่เฉพาะเจาะจงนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีของการทำประเภทคอนเทนต์นะครับแต่ว่าถ้าจะลึกลงไปแล้วเนี่ยก็อาจจะจะต้องไปหาคนอื่นนะครับอันนี้บอกไม่ว่าไม่ดีนะครับแต่ว่า การตลาดของเขาดีมากนะครับก็คิดว่าเขาเก่งหลายๆอย่างนั่นเองแต่ว่ามันไม่เด่นสักอย่างนึงนะครับผมจะชอบอะไรที่เป็นลักษณะของเฉพาะทางแล้วก็โดดเด่นในจุดๆนั้นมากกว่านะครับอันนี้แต่ว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยผมชอบเขามากนะครับคอนเทนต์เยอะมากนะครับเนี่ยใครนึกไม่ออกนะแนวหาเงินออนไลน์เนี่ยนะครับมาดูคลิปก็เลยแล้วเราก็เอาหัวข้อนะครับที่เราแบบว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรานี่หว่านะครับเราก็ไปทำ keyword เนี่ยธุรกิจรวยเงียบเนี่ยเราก็เอาคำว่าธุรกิจรวยเงียบเนี่ยนะครับอยากรวยต้องดูเนี่ยเอาไปตั้งนะครับเอาไปตั้งเป็นชื่อคลิปของเราเนี่ยครับเนี่ยไอเดียนั้นเลยครับเห็นไหมฮะเอาไปทำในแนวทางของเรานะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกไว้เลยว่านะครับโมเดลของเขาเนี่ยนะครับมันดีมากๆเลยนะครับมันจะมีการให้เข้ากลุ่มนะครับมันจะมีการให้ add ไลน์นะครับเนี่ยมันจะเยอะโคตรๆเลยครับซึ่งบางทีมันรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปนะครับจนผมแบบว่ามันไม่ laser focus เลยนะมันแบบมันเยอะเกินนะครับผมก็ไม่ไหวละนะครับมี SoundCloud Spotify เห็นไหมครับ มี iOS อีกนะครับโอ้ดูสิครับคือถ้าทำคนเดียวเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับซึ่งผมทำคนเดียวนะครับ ก็ผมก็ได้ไอเดียจากเขาเยอะนะครับในเรื่องของเนี่ยเขาทำหลายๆเรื่องเนี่ยเขาแบ่งกลุ่มนะครับเขาแบ่งกลุ่มให้คนเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ Facebook กลุ่มต่างๆให้อยู่ไปอยู่ใน ไลน์ ต่างๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ให้แอดมินมาช่วยตอบนะครับแล้วบางทีช่วงหลังเนี่ยเขาก็ให้แอดมินมาทำพวกคอนเทนต์บางอย่างที่เขาไม่ถนัดนะผมว่านะแล้วก็สร้างระบบ Affiliate ขึ้นมามั้งนะครับผมไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดแต่ว่าก็เป็นโมเดลนะครับต่างประเทศที่ผมเห็นนะครับการใช้หนังสือฟรีนะครับแล้วก็เสียค่าส่งเพื่อเป็น lead magnet ในการที่จะ upsell อะไรเงี้ยนะครับก็เป็นโมเดลต่างประเทศก็เป็นอะไรที่ผมชื่นชอบในตอนแรกนะครับแล้วผมก็มาประยุกต์นะครับให้มันเข้ากับแนวทางของผมเองนะครับพอเราเริ่มทำตามคนอื่นไปสักพักนึงนะครับเราก็จะมีความคิดแนวทางเป็นของเราเองนะครับเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยนะครับตอนช่วงหลังเนี่ยผมมีความคิดเป็นของตัวเองว่าผมคิดว่าแบบนี้ดีกว่านะก็ตอนแรกเราเหมือนแบบว่าเราให้เขาแบบว่าเป็นครูของเรานะครับสักพักนึงเนี่ยเราเริ่มเรียกว่าปีกกล้าขาแข็งอะนะครับก็เริ่มคิดเป็นของตัวเองนะครับเราก็เลยเดินด้วยตัวเองมีรอยเท้าของตัวเองนะครับก็คือมีวิชาฝีมือของตัวเองขึ้นมานะครับแต่ตอนแรกเนี่ยก็ต้องเข้าสำนักฝึกวิชาก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ไปชอบพวก Youtuber ฝรั่งซะมากกว่าต่างประเทศนะครับแล้วก็เสพคอนเทนต์ต่างประเทศซะส่วนใหญ่นะครับตอนนี้เนี่ยผมชื่นชอบต่างประเทศมากกว่าก็อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับว่าอ่ะเริ่มต้นนึกไม่ออกทำยังไงนะครับก็หาคนที่เราชอบที่เราศรัทธานะครับทำตามเขานะครับดูว่าเขาทำยังไงแล้วก็เอามาเป็นแรงบันดาลใจและทำเป็นของตัวเองนะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเริ่มเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าการที่เราเรียนรู้จากคนที่สำเร็จแล้วเนี่ยง่ายกว่าเยอะครับคนที่ทำแล้ว work อะนะครับสำเร็จอะง่ายกว่าเยอะนะครับไปดูว่าเขาหาเงินยังไงนะครับไปดูว่าเขาทำยังไงนะครับง่ายกว่านะครับแล้วเราก็มาประยุกต์เป็นของตัวเองนะครับแต่สุดท้ายนะครับผมฝากข้อคิดไว้นิดนึงก็คือนะครับเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยให้เรานึกถึงคนดูเป็นหลักว่าเรามาเพื่อให้อะไรคนดูมากกว่านะครับอย่าไปคิดว่าเรามาเพื่อเราจะได้อะไรถ้าเราคิดว่ามาแล้วจะได้อะไรเนี่ยไม่มีคนอยากมาดูเราหรอกครับแต่ว่าถ้าเรามาเนี่ยเพื่อจะมาให้อะไรคนทุกคนเนี่ยเขาคิดถึงแต่ตัวเองทั้งนั้นนะครับตัวเองจะได้อะไรได้ประโยชน์อะไรนะครับเขาถึงเสียเวลามาดูเราซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องคิดเป็นหลักเลยว่าเราทำคอนเทนต์ออกมานะให้ใครดู แล้วเขาจะได้อะไรจากการที่ดูเรา เราไปแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้ ตรงนี้เนี่ยเป็นหลักนะครับ เป็นสิ่งที่ผมตกผลึกมาแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับ ช่วยผมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ วิดีโอนี้เนี่ยก็จะได้ไปแนะนำให้คนที่สนใจในการสร้างตัวตนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะทำในเรื่องของการเปลี่ยนตัวเองเป็น Influencer นะครับว่าจะมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับ มีปัญหาอะไรเนี่ยก็เข้าไปคุยใน Facebook Group เซียนเป็ดได้นะครับ โอเคครับ วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ